สายก๋วยเตี๋ยวเนื้อห้ามพลาด เนื้อสดเนื้อเปื่อย ตับสบายน้ำซุปเข้มข้นต้องที่นี่ก๋วยเตี๋ยวสุดซอย ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวสุดซอย อยู่ในซอยสุดๆ ที่มีทั้งเนื้อและหมู พิกัดจากสี่แยกเซเว่นวุ่นวายตำบลบ้านคลอง เลี้ยวซ้ายบนถนนดำริพัฒนาตรงไป สองร้อย เมตร ร้านอยู่ในซอยขวามือ ร้านร่มรื่นบรรยากาศดีมีที่จอดรถด้านในอากาศเย็นสบาย กับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรสเด็ดน้ำซุปเข้มข้น หอมสมุนไพร เลือกเส้นใส่ มีให้เลือกทั้งเนื้อและหมู ไม่ว่าจะหมูหมักหมูตุ๋นลูกชิ้นหมู เนื้อสดเนื้อเปื่อย ตับสบายอยากกินแบบไหนสั่งมา ทานคู่กับลูกชิ้นปิ้งเตาถ่าน ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมู บีลักกี้ จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ด สุดเด็ดประจำร้านสุพจน์สายเนื้อมาทั้งทีต้องจัดให้หายอยาก มีขาวรวมเนื้อน้ำซุปข้นๆ เนื้อสดเนื้อเปื่อย ตับสบายลูกชิ้น ชามนี้จัดว่าเด็ด ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท แคบหมูกรอบกรอบ สิบ บาท และปิดท้ายด้วยลูกชิ้นปิ้ง จัดไปอย่างละสองไม้ น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ ขอเวลาสักครู่ เรียบร้อย ร้านเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น